และตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันในเกม Arise Crossover ฮะ เกมยอดฮิตใน Roblox นั่นเองฮะ เมื่อคืนมีการอัปเดตใหญ่มาพร้อมกับดราม่าด้วยนั่นเองฮะ ตกลงทางด้านของ dev จะแจกเบรุจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบทั้งหมดเลยนั่นเองครับ รวมถึงทางด้านของการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้วยว่ามีอะไรถูกเพิ่มเข้ามาบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ฝากทุกคนกดไลค์ ฝากทุกคนกดแชร์ ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันเอาไว้ด้วยนะฮะ โอเคสำหรับอัปเดตแรกครับ ก็จะมีการเพิ่ม dungeon ระดับ SS เข้ามาในเมืองในเกาะแต่ละเกาะแล้วด้วยนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถปลุกวิญญาณบอสระดับ SS ได้ รวมถึงมีโอกาสได้ระดับ G ใน map นั้นๆด้วยครับ นอกจากนั้นก็จะมีทางด้านของตั๋วนะ แล้วก็จะมีทางด้านของอาวุธระดับสีทอง และระดับสีฟ้าเพิ่มเติมเข้ามาด้วย แล้วแต่เกาะอันนี้แล้วแต่เกาะนะฮะ เมื่อเราสร้างทางด้านของตัว dungeon แล้วหลายๆ คนอาจจะมองว่าเราสามารถใช้ไอเทมในการเพิ่ม rank ให้เป็นระดับ G ได้หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าไอเทมเพิ่ม rank ไม่สามารถใช้กับ dungeon ระดับ SS ได้นั่นเองครับ ในคลิปตัวอย่างครับผมพาทุกคนมาดู dungeon ระดับ SS ในเกาะสุดท้ายนะ ซึ่งเลือด monster ค่อนข้างจะเยอะมากครับ ตีเท่าไหร่ก็น่าจะไม่หมดฮะเพราะว่าเลือดเขาอยู่ระดับ คิว ไอ เลยนั่นเอง แต่ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นเกาะหนึ่งเกาะสองเกาะสามเป็น dungeon ระดับ SS เนี่ยพวกเราน่าจะตีกันไหวอยู่นั่นเอง เพราะว่ามอนระดับ SS ในเกาะหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นั่นเองครับ เรื่องที่สองที่มีการอัปเดตขึ้นมาก็คือจะมีการเพิ่มระดับ rank ของตัวละครของแต่ละคนครับ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็คือจะได้มากสุดก็คือ rank S แต่ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดเป็นระดับ SS ระดับ G และระดับ N ได้แล้วนั่นเอง วิธีการอัปเกรดก็ง่ายๆครับมาที่เกาะแรกนะแล้วก็มาตึกด้านหน้าที่ผมพาทุกคนมาครับพอเข้าไปแล้วให้เราเข้าไปที่ลิฟต์อีกหนึ่งรอบนะ มันก็จะพาเราขึ้นสู่ชั้นบน พอขึ้นสู่ชั้นบนแล้วให้เข้าไปที่ห้องแรกครับ แล้วก็เลี้ยวไปด้านขวานะ จะไปเข้าสู่ห้องทดสอบ rank นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวผมอยู่ใน rank ระดับ SS นะครับผม ถ้าเกิดสอบผ่านอีกหนึ่งรอบก็จะขึ้นสู่ระดับ G เลยนั่นเอง ซึ่งระดับ G เนี่ยก็จะมีเวลาให้เราทั้งหมด สิบ นาทีฮะ ต้องเคลียร์ dungeon ทั้งหมด ยี่สิบ ห้องครับซึ่ง dungeon ในแต่ละห้องนั้นก็จะเป็น monster ที่มาจากด่าน Lucky Kingdom ฮะ หรือว่าด่านของความโชคดีนั่นเอง monster ก็เลือดค่อนข้างเยอะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะพอตีไหวอยู่ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆครับ คราวนี้หลายคนถามว่าการมี rank สูงๆมันดียังไงครับ ข้อดีก็คือจะทำให้พลังโจมตีหรือ damage ของอาวุธของเราถูกเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ รวมถึงลูกสมุนหรือ monster ประจำตัวของเราก็จะมีพลังโจมตีที่มากขึ้นตามไปด้วยครับอัปเดตที่สาม ทีมงานได้มีการเพิ่มระบบกิลด์เข้ามาแล้วทุกคนสามารถสร้างได้นะ แต่จะต้องใช้ตั๋วสร้างทั้งหมด สิบ ใบครับสำหรับการซื้อตั๋วนั้นให้เราไปที่ตึกที่เราทำการสอบเลื่อน rank เมื่อสักครู่เลยนั่นเองครับ ขึ้นไปสู่ชั้นบนแล้วร้านค้าร้าน Exchange จะอยู่ตรงกลางเลยนั่นเองครับ ในส่วนของร้านค้า Exchange ก็เป็นจุดที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ฮะหนึ่งตั๋วกิลด์ครับจะต้องใช้ทั้งหมด สอง ร้อยห้าสิบ แต้ม ถ้าเกิดเราต้องการ สิบ ใบก็ใช้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย แต้มนั่นเอง ใครที่ไม่ได้ตุนทางด้านของแต้มตัวนี้เอาไว้เนี่ยก็ต้องไปฟาร์ม dungeon กันแบบยาวๆเลยนั่นเองครับ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของผงอัปเกรดอาวุธครับในระดับ rare แล้วก็ระดับ Legendary นั่นเอง สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นทางด้านของ Arise Crossover เนี่ยก็จะมีระบบ Tutorial หรือระบบสอนเล่นด้วยครับ สังเกตด้านซ้ายมือครับจะมีไอคอนรูปกระดิ่งอยู่ เราสามารถกดตรงนี้เข้าไปได้เลย จะมีวิดีโอการสอนมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะร้านค้าอาวุธอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นการสกัดเงาแล้วก็ในส่วนของต่างๆ เราสามารถมากดดูวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่างงสงสัยในส่วนไหนนั่นเอง อัปเดตต่อมาครับก็จะมีการเพิ่มเกาะเข้ามาใหม่ทั้งหมด สอง เกาะฮะเกาะแรกที่เราจะพาทุกคนไปดูกันนั่นก็คือ Nippon City ฮะจะมี monster เพิ่มมา สาม ตัวรวมบอสก็จะเป็น สี่ นั่นเองฮะสำหรับสัญลักษณ์ของเกาะก็จะเป็นรูป chainsaw ฮะหรือว่าเลื่อยไฟฟ้านั่นเองครับก็คล้ายๆกับเมืองการก่อสร้างอะไรประมาณนี้นั่นเองฮะศัตรูตัวแรกของเราจะมีชื่อว่า Heaven ครับเลือดของเขาจะอยู่ประมาณที่ สี่สิบหก ทีนั่นเองนะฮะ monster ตัวที่สองครับจะมีเลือดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัวครับจาก สี่สิบกว่าทีก็เป็น แปดสิบแปด ทีโดยประมาณนะอาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้หรืออาจจะลดลงกว่านี้นิดหน่อยนั่นเองฮะสำหรับตัวที่สามนั้นจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ทีโดยประมาณนั่นเองครับส่วนทางด้านของบอสในด่านเนี่ยผมยังไม่เคยลงดันนะก็เดี๋ยวไว้ไปลงดันแล้วเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์บอกแล้วกันว่าเลือดของเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นั่นเองอีกหนึ่งจุดที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือร้านขายของประจำเมืองนั่นเองครับร้านขายอาวุธของเมืองนิปปอนนั้นก็จะมีราคาอยู่ที่ ยี่สิบหก ทีโดยประมาณลดหลั่นกันไปครับจะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะถ้าเกิดชอบชิ้นไหนเพื่อนๆก็สามารถมาซื้อได้เลยแต่ผมอยากให้ทุกคนเก็บเงินเอาไว้และไปซื้อกันที่เกาะสุดท้ายนั่นเอง โดยเจ้าเกาะสุดท้ายนั้นจะมีชื่อเกาะว่าโมริทาวนั่นเองครับหลายคนก็เรียกว่าเกาะโจโจ้นะฮะซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวแง่งอะไรสักอย่างสองแง่งนะครับอยู่บนฟ้านั่นเองครับนี่ก็คือเป็นจุดสังเกตนั่นเองส่วนรอบๆของเมืองนั้นก็จะสีสันค่อนข้างจะสดใสมากๆนะแสบตาสะท้อนแสงสุดๆฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูตัว monster ในแต่ละตัวกันละกันว่าจะมีเลือดเท่าไหร่ครับโดย monster ตัวแรกเนี่ยเลือดของเขาจะอยู่ที่ประมาณนะสามร้อยห้าสิบ ทีครับเราต้องอัปเกรดทางด้านของอาวุธประมาณนึงอาจจะต้องมีทางด้านของมด SS หน่อยนะฮะถึงจะตีเข้านั่นเองฮะ สำหรับ monster ตัวที่สองเลือดของเขาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ทีฮะใกล้จะขึ้นคิวแล้วนะตอนนี้ก็คือ เก้าร้อย ทีครับถ้าเกิดเราไม่อัปเกรดอาวุธหรือไม่อัปเกรดอะไรเลยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าตีแทบไม่เข้าเลยนั่นเอง monster ตัวที่สามครับจะมีเลือดอยู่ที่ สองจุดห้า คิว เอ โดยประมาณนั่นเองครับก็บอกเลยว่าเลือดเยอะมากนะเยอะกว่าบอสในเกาะก่อนๆหน้านี้ด้วยนั่นเองฮะส่วนตัวบอสเนี่ยผมยังไม่เคยเข้าไปล่านะก็เลยยังไม่รู้ว่าเลือดของเขาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดมีเงินเก็บเงินมาซื้ออาวุธในด่านสุดท้ายเกาะสุดท้ายเกาะโจโจ้นี่แหละฮะบอกเลยว่าอาวุธโคตรจะแรงเลยนั่นเองครับราคาของเขาอาจจะสูงไปนิดนึงครับ หนึ่ง จุดสามสาม คิว เอ ครับ แต่ถ้าเกิดเราสะสมได้ damage จะแรงมากๆเลยนั่นเอง โดย default ของเขาจะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งเก้า T ฮะ เมื่อเราซื้อมาแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีระดับ rank ตัวละครของเราที่สูงกว่า rank ปกติ มันก็จะมีการอัปเกรด damage ให้สูงขึ้นไปด้วยนอกจากนั้นเรายังสามารถเพิ่มพลังเวทมนต์ให้กับอาวุธของเราได้อีก ให้เราไปที่เกาะแรกก่อนเลยนั่นเอง จะมีพ่อค้าที่ชื่อว่าเวทมนต์อยู่ครับ เราสามารถเข้าไปคุยกับเขาตรงนี้ได้เลย จากนั้นเลือกอาวุธที่เราซื้อมานะฮะ เมื่อเราติดตั้งเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถอัปเกรดได้ครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง T เมื่อเราอัปเกรดไป มันก็จะมีการเพิ่ม buff หรือว่าเพิ่มทางด้านของตัว passive เข้ามา ตอนนี้ความแรงอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง T แล้ว เราสามารถอัพพลังเวทมนต์ตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะ ตราบใดที่เรามีผงการอัปเกรดอาวุธรวมถึง gem ในการอัปเกรดด้วยนั่นเอง และนี่ก็คือผลของการอัปเกรดอาวุธเวทมนต์ของผมครับ damage อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสี่เก้า T ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่านี่แรงแล้วมีคนแรงกว่าผมอีกฮะ ในกลุ่ม Discord นั้นมีคนมาโชว์อยู่ว่าเขาอัปเกรดอาวุธเคียวอันนี้ฮะไปสู่ระดับ SS แล้ว แล้วก็มีการ buff ทางด้านของ passive เวทมนต์ทำให้ damage การโจมตีของเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามสาม คิว เอ เลยนั่นเองคราวนี้เราพาทุกคนมาพูดคุยในเรื่องของดราม่ากันบ้าง ดราม่าหลักๆ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่าหลายคนเข้าใจว่า dev เนี่ยจะแจกโค้ดตัวเบรุ G หรือว่าเจ้ามดระดับ G นั่นแหละฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของ dev มีการเปิดโหวตครับผม ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะให้โค้ดตัวเบรุ G เนี่ยเพื่อนๆสนใจหรือเปล่าครับ ซึ่งมีคนสนใจจำนวนมากมากกว่า ห้าหมื่น โหวตเลยนั่นเอง และจากการโหวตครั้งนี้ก็ทำให้ใครหลายคนครับเข้าใจว่า dev จะแจกโค้ดจริงๆครับ ซึ่งต่อมาเวลาเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนนะฮะก็มีการประกาศออกมาจาก Develop หรือ Admin ครับบอกว่ามันเป็นการสอบถามเฉยๆว่ามีคนอยากได้ไหมมีคนเห็นด้วยหรือเปล่า เขาไม่ได้แจกโค้ดเบรุ G จริงๆนั่นเองนะครับผมก็เป็นเสียงแตกเสียงดราม่าเลยครับ แต่ว่า Develop ก็มีการเพิ่มอัตราการ drop ของซีรุหรือว่าเบรุเนี่ยมากขึ้นเป็น สอง เท่านะฮะทั้งในเรื่องของการล่าใน dungeon รวมถึงการ เอ เอฟ เค ด้วยนั่นเอง ปกติแล้วอัตราการ drop ของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ถ้าเกิดเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง บอกเลยว่าจะ drop กี่โมงก่อนฮะ อีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนควรจะต้องรู้ก็คือ dungeon มดหรือว่าเซรุเบรุหรือซีรุเนี่ยโอ้โหหลายชื่อเหลือเกินนะ ก็คือปกติเราจะล่าได้ทุกๆครึ่งชั่วโมงถูกต้องไหมฮะ ตอนนี้มีการปรับเวลาใหม่ครับ จะล่าได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นเองฮะ ไม่รู้ว่าการปรับเวลานี้และการเพิ่มอัตราการ drop เนี่ยจะส่งผลมากน้อยขนาดไหนครับ และนี่คือการอัปเดตทั้งหมดของเมื่อคืนนี้ฮะเพื่อนๆได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไง สามารถคอมเมนต์แล้วพูดคุยกับเราใต้คลิปได้เลย คลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ